大家好
大家好我ชื่อเก้านพเก้า
我ชื่ออัพแล้ววันนี้นะครับ Q&A 10 คำถามจากแฟนคลับในเวยปัว
ตอนเจอกันครั้งแรกตอนไหนเหตุการณ์เป็นยังไงตอนนั้นรู้สึกอย่างไรบ้างแล้วหลังจากร่วมงานกันไปแล้วสนิทสนิทกันแค่ไหน
ก็ เจอกันครั้งแรกในห้องเวิร์กช็อปเนาะ
อืม
ก็ตอนแรกก็เกรงๆแหละ
เกรงมากฮะ
เกรงมากก็เจอในห้องเราแบบไม่เจอทุกคนวันแรกก็คือวันนั้นนะเออคือวันนั้นเลยแล้ว
ใช่ทั้งพี่ตีพี่บอสทีมงานทุกๆคนด้วย
ใช่ใช่แล้วก็นักแสดงทุกคนก็เจอกันวันแรกวันนั้นคือเกรงมากก็ เอาจริงๆตอนแรกก็ไม่รู้จะเข้าหายังไงนะแต่พอได้คุยกันปุ๊บก็คือ
รัวกันทั้งคู่ฮะ
เรียบร้อย ใช่คือ
รู้เลยว่าสามารถเข้ากับคนนี้ได้
ดี ใช่เข้ากันง่ายมาก
สามารถทำงานด้วยกันง่าย
ครับผมก็บอกเลยว่าถ้าถามว่าสนิทกัน หลังจากทำงานแล้วเป็นไงไม่เราก็สนิทกันตั้งแต่แรกๆเลยแล้วก็
อืม แล้วก็สนิทกันเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆจนทุกวันนี้ก็
ใช่
น่าจะสนิทมากกว่าจากวันแรกๆแล้ว
ใช่ ใช่ครับ โอเคต่อนะครับข้อที่สอง นะฮะ ได้ยินมาว่าก้าวชอบปีนเขามากเคยชวนอัพไปปีนเขาหรือไปเที่ยวด้วยกันบ้างไหมคะ
เคยชวนครับเคยชวนเขาไปปีนเขาไปเล่นเซิร์ฟไปอะไรเงี้ยแถวๆบ้านเขาเนี่ยแหละฮะแต่เขาก็บอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวผมไปด้วยแต่ผมไม่เล่นนะเดี๋ยวผมไปอ่านหนังสือรอเออ
ใช่คือเราไปด้วยกันได้แต่แค่โอเคเราอาจจะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันแต่ก็ยังไปด้วยกันได้ครับ
อืม ใช่ ครับ
ข้อที่สามคุณก้าว
แฟนคลับรู้สึกว่าทั้งสองคนแต่งตัวเก่งกันมากๆเคยคิดที่จะลองออกแบบเสื้อผ้าด้วยกันบ้างไหมคะ
เฮ้ยเคยนะเคยนะเคยมีคุยกันไว้เหมือนกันก็
เคยฮะ
ต่อไป
ต่อไปในอนาคตถ้าไม่แน่อาจจะออกแบบเสื้อผ้า
ถ้ามี ถ้ามี ใช่ถ้ามีโอกาสนะครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
<laughs> ได้ยินว่าอัพเคยไปเรียนที่ลอนดอนมีเรื่องที่น่าสนใจอยากเล่าไหมคะแล้วถ้ามีโอกาสอยากพาก้าวไปเยี่ยมโรงเรียนเก่าบ้างไหมคะ
ผมอยากไปเที่ยวมาก
เอ้ยได้สิผมพาคุณไปได้แน่นอนแต่คุณต้องออกค่าตั๋วให้ผมและค่าที่พัก
อืม
และค่ากินและค่าอยู่ค่าช้อปปิ้งเนี่ยผมออกเอง <laughs> ไม่แต่ว่าคือตอนที่ไปเนี่ยเรารู้สึกสนุกมากนะเพราะว่าเราได้เจอคนที่หลากหลายมากๆคือ diverse diverse มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นคือ ไปเรียนหนึ่งปีอะผมได้เพื่อนมากลับมานะรอบโลกจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนจีนก็มี เพื่อน คนแอฟริกาก็มีเพื่อนคนยุโรปเยอะแยะมากมายก็มีเพื่อนคนอังกฤษเองก็มีเพื่อนคนอเมริกาก็มีคือไปทีเดียวได้เพื่อนครบทั้งโลกเลยก็ว่าได้คือ
อืม อืมก็ ถือว่าได้เรียนรู้หลายๆอย่าง
ใช่ คือได้เรียนรู้ culture ต่างๆของแต่ละคนด้วยเช่นกันก็สนุกมากแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็เอาไว้ไปเดี๋ยวเราไปด้วยกัน
อืม พาผมไปด้วยนะอยากไปมาก
ได้สิแต่คุณออกนะ
อืม
อืม
ข้อที่ห้านะครับทั้งสองคนเคยเรียนภาษาจีนไหม ช่วยพูดภาษาจีนกับแฟนคลับชาวจีนสักหน่อยได้ไหมครับ
ผมเคยเรียนตอนเด็ก มากเด็กมาก
ผมเคยเอาจริงผมเคยเรียนนับเลขแค่นั้นแหละฮะ
ผมเคยเรียนตอนเด็กมากก็แต่ก็เรียนแต่สิ่งที่จำได้ก็คือ หนีเจี้ยวเสริมหมิงจื้อ
แปลว่า
คุณชื่ออะไร
อ่า
อ่ะ 我叫柯智辉
แปลว่า
ผมชื่อ เคอจื้อฮุย
อ๋อ
น่าจะไม่แค่นั้นแล้ว แต่คือที่บ้านเนื่องจากที่บ้านเป็นคนจีนเราก็
อืม
พอฟังออกบ้างเล็กน้อย
อืม
แต่ตอบไม่ได้นะแต่พูดไม่ได้
ทางบ้านผมจริงๆทางบ้านผมเนี่ยจะมีทางพ่อเนี่ยเป็นมีเชื้อแบบทางจีนนิดนึงเป็นเชื้อ12ปันนาเขาเรียกกันอย่างนี้
อืม อื ม
แถวบ้านผมจะเรียกลื้อ
อ๋อ
อ่าลื้อข้าวลื้อของอะไรเงี้ย
เดี๋ยว
แม่เป็นคนเก็บ
อ๋ออืมอืม โอเคข้อที่6ครับผมถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ประเทศจีนอยากจะไปเที่ยวเมืองไหนเป็นพิเศษไหม
โหจริงๆผมเป็นคนที่อยากไปเที่ยวที่นั่นมาก
อ่าคือ ผมเองก็มีโอกาสได้ไปจีนหลายรอบเหมือนกันก็ไปแต่ละครั้งที่ไปก็ไปไม่ซ้ำเลยนะแต่ว่าถามว่าอยากกลับไปตอนเนี้ยมันโควิดเนาะมันก็ มันมีการมันยังเดินทางไม่ได้แต่ถ้าเดินทางได้บอกเลยว่ากลับไปแน่นอนแล้วก็คงไปทุกที่แหละ
ๆอืม ผมชอบธรรมชาติที่นั่นอยากไปดูธรรมชาติที่นั่นว่ามันเป็นยังไงแบบว่าเราเห็นตามในหนังตามในรูปภาพอะไรอย่างนี้บ้างหรือเปล่าใช่ฮะ
อืม จริง อืม ใช่ใช่ เนี่ยคุณก็มีโอกาสได้ไปเดินเดินเขาตามที่คุณต้องการแล้ว
ขอให้ไวๆนี้เราได้มีโอกาสได้ไปสัมผัส
<laughs> จริงครับผมก็อยากไปครับอยากไปจริงๆข้อที่7ครับคุณก้าว
ครับ ถ้ามีโอกาสได้ถ่ายซีรีส์ละครเรื่องใหม่ทั้งสองคนอยากเล่นบทบาทแบบไหนคะ
comedy comedy เลย
ก็ comedy แหละหลังจากสัมผัสกับ
comedy
comedy มามันรู้สึก
ใช่สนุก
มันสนุกนะมันไม่เครียดแล้วมันก็อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่คนที่เครียดก็อาจจะเป็นพี่ตี
พุ่มกับเพราะว่าเราอาจจะเล่นแบบ โบบากันแบบบางทีไปตัดลำบากอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอเค
อืม
ข้อที่8ครับผม นับสิบจะจูบ Lovely Writer มีซีนไหนที่เข้าฉากด้วยกันแล้วรู้สึกเขินที่สุด อ่ะก็บอกเลยว่า
ทุกซีน
จริงทุกซีนจริง
แต่ซีนที่อาจจะเขินเป็นพิเศษหรืออะไรเงี้ยแบบว่าเป็นซีนที่แบบว่าเราเข้าใกล้กันมากๆ
เดี๋ยวผมนำให้ ใช่ใช่แต่เรายังพูดไม่ได้ยัง spoil ไม่ได้จริง
เพราะว่าแบบว่าการเข้าใกล้กันกับแบบว่า
ๆเออมันก็
ถึงจะเป็นใครก็ตามอันนี้มันก็รู้สึกเขินนะ
เออใช่มันก็ต้องรู้สึกเขินแหละเอาจริงๆครับ
ใช่ฮะ
โอเคข้อเก้าครับคุณเก้า
อยากให้เล่าถึงความรู้สึกที่มีต่อจีนและนับสิบที่เรารับบทหน่อยค่ะ
ก็ ความรู้สึกที่มีต่อจีนเหรอ
อืม
ก็คงเป็นแบบว่า โถจีนรู้ตัวสักทีได้แล้วรู้ตัวสักทีเนาะ ส่วนนับสิบก็ ถ้าลุกหนักขนาดนี้แล้วอะ ขอแต่งงานเลยไหมล่ะถูกปะ
ส่วนผมนี่ถ้าผมพูดถึงจีนนี่ก็จะแบบว่า รู้ตัวสักทีเหอะจีบขนาดนี้แล้วอ่ะรู้สักหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แล้วก็ถ้าให้พูดถึงนับสิบตัวเองก็จะแบบว่ารู้สึกขอบคุณมากกว่าที่ทำให้เราแบบว่าได้รับบทบาทอะไรที่ใหม่ๆแล้วก็รู้สึกว่ามันท้าทายให้เราได้พัฒนาตัวเองฮะ
อ่า อ่า โอเค ข้อสุดท้ายครับผมถ้าเปรียบอีกฝ่ายเป็นสัตว์อะไรก็ได้หนึ่งชนิดอยากให้อีกฝ่ายเป็นอะไรเพราะอะไร
มังกรฮะ หน้าเขาเหมือนมังกรไหม มังกุย แต่ไม่เรียก
เอาแล้วนะ
แต่
เอาแล้วนะเราอะ
แต่ไม่เรียกว่ามังกรจะเรียกว่ามังกุย
เอานะ
เพราะว่ามันมีความน้องมากกว่ามีความน้องมีความน่ารักมากกว่า
อ๋อเหรอ ผมก็ยังให้คุณเป็นเสืออยู่ดีคุณไม่ใช่แมวอะคุณเป็นเสือยังเป็นเสืออยู่ดี
ขอบคุณครับ
<laughs> ก็
สุดท้ายก็
เดี๋ยว
ยังไม่หมด
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะอะไรอ่ะก็เขาใช่ใช่
ก็เหมือนนะก็เหมือนเออแล้วชอบใช้อีโมจิด้วยอีโมจิรูปแมวให้เป็นเสือ
ก็โง่เฮงเขาเหมือนมังกร
อ่า
อ่า
สุดท้ายอยากฝากอะไรถึงแฟนๆชาวจีนบ้างก็
ก็ คงอีกไม่นานเกินรอนะถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเราอยากไปเจอแฟนๆชาวจีนมาก
เออ เราก็จะอาจจะได้เจอกัน ครับผมก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆที่ support กันนะครับผมแล้วก็ติดตามกันต่อไปพวกเราก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ผลิตผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้ชมกันต่อไปนะครับก็อยากจะ
ๆครับ อืม อย่าลืมติดตามพวกเราและทีมงานด้วยนะฮะ
ครับผมก็ถ้าอยากติดตามแล้วก็สามารถมาพูดคุยกันได้เนาะทางหวยปัวแล้วก็มีเนาะก็เป็นของก้าวเป็นอะไรครับ
อืม จะเป็นชื่อเดียวกับ Twitter IG อะไรนะฮะชื่อ numberx9th ครับผม
ส่วนผมก็จะเป็น uppoompat_official นะครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยครับเข้ามาพูดคุยกันได้ครับผม ยังไงก็วันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับพวกเราสองคนขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไป
สวัสดีครับ
เอ้ย หนึ่ง
<laughs>